ไอ้เหี้ยชนเด็กไอ้สัตว์ เล็บนี่แรงว่ะ ออนิวแรงอย่างนี้เอง แน่จริงอุ๊กอีก
นี่มึงจะไปไหนกัน
ไม่รู้มันเดินมากูเดินตามมา
ไปไหนกัน
ทางขึ้นรถ VIP พวกมันไง
อ้าวไม่ใช่คันนี้เหรอ
นู่นของไอ้พวกไอ้ กองเชียร์มันนะ
อ๋อ เฮ้ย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 
ไอ้นี่พวกเราเว้ยไอ้นี่ต้นไหนต้น
ไม่ยอมไม่ได้หรอกรถมอเตอร์ไซค์เละหมดเลยรถมอเตอร์ไซค์มันตีเละหมดเลยไม่ยอมไม่ได้หรอก
ตีมอไซค์อ่ะ
มอเตอร์ไซค์เละหมดเลย
เฮ้ยไปดู บอลใจเราไปพี่ ไป ไอ้เหี้ยรถใครมาเละอยู่เนี่ย ไอ้
ไม่ต้องกลับไปตัดไม่ต้องกลับอยู่นี่แหละ
เหี้ยตีรถสิเหี้ย
ถ้ามันอยากได้จัดไปเลย
ไม่ได้หรอกต้องเคลียร์เรื่องรถก่อนแหละ ดีไม่จอดตรงนี้ไอ้เหี้ย ไม่ได้มอไซค์เลย
เฮ้ยมันดู ให้
เออ
ดูไว้
โดนอะไร
ไอ้เหี้ยแม่งชนรถมอไซค์ด้วย
ไอ้เหี้ยชนมอไซค์เขาไอ้เหี้ย ไอ้น้องเชือก
ลาดเลย
เครื่องอย่างนี้อยู่ดีไปตี
มันไปรับนักเตะเปล่าวะ
ไปดูป๊อปไปนี่ป๊อปเราผู้หญิง
โดน
ฮะ
ไม่ได้แล้ว
วะ
มาทางผิดแล้ว
สโมสรโลตัสนะครับ
เฮ้ยคุยด้วย
เดินหน้ามา เย็นเดี๋ยวเขาถอย
เฮ้ยถ่ายรถไอ้นุถ่ายรถก่อน